อันนั้น หวัดดีครับผม เลิกงานแล้วก็ทำการก่อไฟกันแล้วนะครับ นี่วันนี้มาแลเราทำอะไรกัน นี่ ไอ้ยา นี่เรามาต้มว่านนะ ต้มว่านหมึกไข่นี่ผมบอกเลยว่าไข่ทุกตัวเลยครับ เป็นหมึกไข่นะ แต่ตัวมันไม่ใหญ่ แต่ว่าบอกเลยว่าไข่แน่นทุกตัวครับ ทีนี้เดี๋ยวปลาแล่ที่เขาตกเบ็ดมาวันก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอามาย่าง ซึ่งเราแกะเนื้อไว้ ไว้ทำเมนูต่อไปนะ อือพุงปลาครับ นี่มา ไว้กันเลย ตั้งกันเลย ใส่หัวหอม หัวเทียม ถึงกะใส่ไคร้ไปนิดน้อยนะ ถึง ง่ายๆ เลยครับ หมึกต้มหวาน หมึกต้มน้ำผึ้งนะ บ้านเราเขาจะเรียกหมึกต้มน้ำผึ้งนะ แต่ว่าบางที่นู้นเขาจะเรียกต้มหวาน นี่เกลือ วางลงไป เกลือมันจะทำให้รสชาติความหวานนั้นมันเข้มข้นนะ มันจะทำให้หวานเข้มนะ มันไม่หวานแบบเบาๆ นะครับนะ ทีนี้ครับ น้ำก็เหมือนนะครับ น้ำเราใส่ไปนิดน้อยพอ เพื่อจะละลายน้ำตาลทำน้ำเชื่อมนะ ถึงอันนี้เราเอาหมึกไปต้ม มันแล้วแต่นะครับว่าเราจะทำวิธีไหน ถ้าบางคนนั้นเขาจะเอาหมึกลงไปต้มเลยครับ ถึงราดน้ำตาลลงไปเลย ให้มันสุกพร้อมมัน แต่ว่าเราอยู่ บางคนจะต้มให้มันรัดเนื้อจนตาว่าเด้งหมดเลย แต่ว่ามันจะมีความแข็งนะ แต่ถ้าบางคนต้มละลายน้ำมันเนี่ย ให้น้ำตาลละลายก่อน ถึงอันนี้ต้มใส่หมึกลงไป เพื่อจะให้น้ำตาลมันรัด เพียงรัดเนื้อ แต่ว่าหมึกมันมีความนุ่มนะ ไม่มีความแข็ง ถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลนั้นมันจะแข็ง มันจะแน่น ไข่มันจะแน่นครับ แต่มันจะมีความแข็งครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบว่าใครมันจะทำยังไงครับ นี่น้ำ ถึงกะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับ หมึกต้มหวาน ใส่น้ำตาลไป เราละลายน้ำตาลไปก่อนนะ ถึงอันนี้ นี่เราจะต้มแบบว่าหมึกไม่แข็งนะ ให้หมึกมันนิ่มนะ แต่ว่าน้ำตาลรัดตัวหมึกนะ ใส่ไปประมาณนี้ก่อน ละลายน้ำตาลเลยครับกันนี้ เอาไว้น้ำตาลละลายเอาไว้ดีก่อนนะ ไอ้ยา หอมคลุ้งคลั่งคลุ้งคลั่งเลยครับ ผมบอกเลยครับ เมนูนี้ถ้าว่ามีหมึกไข่นะครับนะ ไอ้ยา ต้มน้ำผึ้ง ต้มหวาน หรอยอย่างแรงเลยครับผม ยิ่งเพราะว่าไข่มันเนี่ยมันจะ ยิ่งถ้าว่าได้หมึกแบบว่าไข่แก่ มันจะมีไข่แก่ไข่อ่อนนะครับนะ ถ้าว่าเราได้หมึกตัวไข่แก่มาไม่ต้องห่วงครับ พอสุกถึงเด้งเลยครับ เนื้อเด้ง ไข่เต็งเลยครับ คือมันจะมีความแน่นครับ ในตัวไข่นั่น อันนั้นเขาเรียกว่าหมึกไข่แก่ครับ แต่ถ้าหมึกไข่อ่อนนั่นคือมันจะเป็นเหลวๆ นิ่มๆ นะครับ อันนั้นคือหมึกไข่อ่อนครับ นี่น้ำตาลเราละลายแบบประมาณนี้เลย หมึกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะ ใส่วำลงไปเลยครับ ใส่วางลงไปเลย เอาไปเคี่ยว เอาไปต้มกับน้ำตาลเนี่ยที่เราละลายไว้เล็กเดียวใจนะครับ ถึงตั้งไว้แบบนี้เลย ถึงอันนี้ปิดฝาไว้ ต้มคลุกคลุกคลักคลักไปกับน้ำตาลนี้เลย สักประมาณ 10 นาที 15 นาที ต่อเดี๋ยวเราค่อยมาแลกันครับผม อันนั้น คลุกคลุกคลักคลักเลยครับ ไอ้ยา หมึกไข่ต้มหวานครับ เอ้ ผมบอกเลยว่าไข่ทุกตัวครับ นี่ครับ ไข่ทุกตัวเลยครับ ไข่แก่ไข่แน่นด้วย อ้าย คลุกคลุกคลักคลักเลยครับผม อันนี้เรามาแล เพราะว่ามันได้ความครีมมี่ ครีมมี่ที่เราต้องการเลย นี่มาเลย ไอ้ยาครับ ไข่ทุกตัวเลย ผมบอกเลยว่าไข่ทุกตัว นี่ครับ นี่ ไข่แดด ไข่ปลิ้นออกมาอยู่นอกเม็ดๆ เลยครับ ความที่ว่าไข่มันแก่ครับ ไข่ทุกตัวเลย มา พร้อมแล้วนี่ ทำการชิมกันเลยว่าครับ อันนั้นหมึกไข่ต้มหวานพร้อมชิมเลยครับผม นี่แหละครับ ไอ้ยา ผมบอกเลยว่าไข่ทุกตัวเลยครับ เลย ไข่ปลิ้นออกมาอยู่นอกเลย อ้าย ทำการชิมกันเลยว่า ปอวิดก่อนนะครับ ร้อน หมึกไข่ต้มหวาน ทำการชิมครับผม อื้อหือ ไข่เนียนทุกตัวเลย ตักก่อน เอ้ย อย่าเลย ไข่อันนี้ครับ ไข่เนียนทุกตัวเลยครับผม ทำจิ้ม อื้อหือ ไข่เปรี้ยวๆ อื้อหือ กินข้าวแล้ววะครับ